อ่า ระดับประเทศหรือระดับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ระดับอำเภอหรือระดับจังหวัด
พามาเบิ่งบรรยากาศหน้างานครับ ตอนนี้ใกล้สามทุ่มแล้วครับ
บริการไหนท่านก็เป็นจิตอาสานะคะ
ได้เวลาเปิดงานแล้วครับ พี่น้อง
นะคะค่ะตอนนี้อยู่ในที่เขาไล่แถวนะคะไล่แถวผู้มีเกียรตินะคะก่อนนะคะ
อายะแล้วครับ คนข้างในตอนนี้ก็สองพันกว่ากับสามพันแล้วครับ
ท่านไพศาลล้วนตะคุ
ครับ คนนั่งที่สาดเสื้อที่จองไว้อันนั้นนะคือเต็มหมดแล้วครับ
ท่านเลขานะคะ ค่ะท่านเลขา ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนากลางนะคะท่านกิติชัยสุวรรณนะคะเป็น
ตอนนี้ก็ย่างหาแนวอยู่แนวกินก่อนพี่น้อง ซื้อไปครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลนากลางหมู่ที่ห้านะคะ
จะได้นั่งประจำที่รถที่ไม่ได้ลุกดู
น้องคนว่าต่อ
ครับผม
ครับท่านต่อมานะครับท่าน เลขาไพศาลวัฒพูดนะครับเลขานายกองค์การบริหารส่วนตำบลนากลางนะครับ
อ๋อ ถือว่าเป็นโอกาสดีครับเมื่อนี้มี
ครับท่านต่อมาท่านบัญญัติช่วงสูงเนินนะครับสปตอยู่ที่เขตเนาะ
มันมีเน็ตก็ส่งงานบ่น้อยได้ครับ
เดี๋ยวคนนี้ดิฉันขอประกาศ
ปกติที่ส่งบ่ได้นะเมื่อใดมีไลฟ์สดมันส่งบ่ได้มันเฮ็ดหยังบ่ได้
นะคะ ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนากลางท่านพรศักดิ์ณรงค์สูงเนินค่ะฝ่ายนะคะ
นอกจากไปถึงหมู่บ้านที่บ่มีคลื่นเลยก็ อัปบ่ได้อันนั้นก็ ขอโทษขออภัยพี่น้องครับปกติก็อยากส่งงานทุกมื้อแหละ
ฝ่ายของไร่ของนานะคะนี้
ครับ
เป็นงานบุกเบิกค่ะงาน
เข้มแข็งครับมื้อนี้ครับ
ตอนนี้ท่านผู้ใหญ่ชวีวันสูงเนินท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้านะคะ
ตำรวจสหอปพลทุกอย่างคณะกรรมการเข้มแข็งมากครับมื้อนี้ครับ
สุรเกียรติเลิศชนาวิวัฒน์นะคะบริษัทบ้านนาเกษตรพันธ์ค่ะแล้ว
ชาวบ้านเขาก็ โอ้สามัคคีกันดีครับตั้งแต่มื้อเว้นละ
ค่ะ
เบิ่งสุดยอดเลยครับ
พร้อมด้วยคุณวนาชนะเลิศชนาวิวัฒน์เนตรน้องเวงเจ้าของบ้านนาเกษตรพันธ์นะคะคุณสมควรบางสูงเนินรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนากลางค่ะท่านผอ.จัญญาถนอมสังนะคะพิธีกรมากด้วยประสบการณ์วันนี้ของท่านมาเป็นแขกผู้มีเกียรติของเรานะคะท่านเฉลิมจิตหันสูงเนินนะคะประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนากลางท่านสุขุมราชสูงเนินนะคะท่านประธาน
บ่ธรรมดาบ่ธรรมดาพี่น้อง <laughs> อันนี้ยังบ่ฮอดเวลาทำการแสดงเลยพี่น้องครับเพิ่งเริ่มครับเพิ่ง เปิดงานครับ ใกล้จะถึงเวลาเปิดงาน
ผู้สูงอายุชมรมผู้สูงอายุบ้านนากลางพร้อมด้วยท่านเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลนากลางหมู่ที่สองนะคะพร้อมด้วยท่านสันตินี่
พิธีกรเพิ่งขึ้นมาครับ บัตรละร้อยพี่น้อง ได้บุญพร้อมครับงานการกุศลครับ
จากคุณสิริวัฒน์ผู้สำคัญชาวตำบลนากลางก็เคยเป็นกำนันตำบลนากลางอันนี้พรีเซนเตอร์ผู้แสนสวย
เอาเป็นงานตัวอย่างเลยพี่น้องมื้อนี้
ของเราท่านยังทำงานเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่านสิริวัฒนศักดิ์
เฮ็ดดีครับเฮ็ดดีเฮ็ดดีทุกอย่างเลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดิฉัน
เบิ่งการเตรียมงานเตรียมความพร้อมเพิ่นโอเคได้ละ
อ่าคนนี้นะคะก็มาเป็นประธานวันนี้ท่านให้เกียรติกับตำบลนากลางของเรามากวัดนากลางของเรามากค่ะท่านรักชาตรีวัฒนศักดิ์ท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาค่ะท่านทินเติมสูงเนินหรือคุณบุญทินแต่ก่อนมีบุญทินหายเหลือแต่ทินเติมสูงเนินนะคะเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนากลางนะคะพร้อมด้วยคุณณัฐกิจจันยาผู้แสนสวยสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลนากลาง
ถึงสถานที่ เวทีอ่ามันจะมีต้นไม้ต้นหยังบังนิดๆหน่อยๆ แต่ก็โดยรวมก็ ชาวบ้านก็ ก็โอเคครับเพิ่นรับได้อยู่ ครับเฮาเฮานั่งเบิ่งมันก็โอเคอยู่ ครับทั้งเด็กน้อยทั้งวัยรุ่นมันมันเป็นการเฮ็ดบุญครับประปาวันไหล
หมู่ที่หกค่ะ ท่าน
วันไหลผ้าป่าว่าซั่นโอ้ตั้งชื่อดีดี
ดรกฤษดา นะคะท่านเป็นผอ.หรือว่าเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนากลางของเราผู้มากด้วยประสบการณ์และความสามารถค่ะ
ครับโอ้เห็นจั่งซี้ เป็นตามีแรงแท้เดะพี่น้อง
ท่านรองดาราธรเกิดสูงเนินนะคะท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนากลางฝ่ายบริหารความสวยงามค่ะขอบคุณคะ
เฮ็ดงานเมื่อยๆมาเห็นจั่งซี้มันมีแรงเดะ
คุณบุญร่วมจากการนะคะ
อยากให้พี่น้องได้เห็น นำครับ
สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลนากลางหมู่ที่แปดค่ะ
เอ๊ะคือบ่มีผู้ใดมาถ่ายจักคนเนี่ยผม ยังงงอยู่ ยูทูบเบอร์เพิ่นไปได้เบิดหมดเลย
ท่านสุนีสมบัติประเสริฐนะคะ
ผมว่าที่ออกไปซื้ออันผักมาผัดเผ็ด
ท่าน ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หก
ครับ
ตำบลนากลางนะคะบ้านนาใหญ่ค่ะ
ผัดเผ็ด หอย เอฟ ซี เพิ่นให้มาครับ
ท่านที่สามนี้ใจมากนะคะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่ค่ะของบอนซิตี้ค่ะ
ย่างมาอ้าว พอดีถือโทรศัพท์มาพอดี ครับ
ท่านจลาเข้าสิงนะคะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปดเข้าสิงนะคะไม่ใช่เข้าสิงนะคะอย่าอ่านผิดค่ะ
เพราะว่าปกติพวกผมก็อยู่แต่หลังร้านเนาะบ่ค่อยได้ บ่ค่อยได้ย่างออกมาข้างหน้าจั่งซี้ ครับ อ่า ถือว่าเป็นบุญละพี่น้อง
อันนี้
ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
อันนี้ท่านสะเกตโกสูงเนินนะคะผู้ช่วยกำนันตำบลนากลางนะคะ ท่านรัชดาพรนะคะ
โอ้ หน้าห้องตั๋วก็ต่อแถวซื้อกันเลยครับ
เนินผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สอง
ยาวเหยียดอยู่ครับพี่น้อง
ค่ะของตำบลนากลางของเรานะคะที่งานมาในชุดเจ้าหน้าที่ค่ะวันนี้ ตัวท่านชีวิต
อ่า โอเค
ท่านกลุ่ม
ครับ
หนุ่มมากไหม
อาญะแน่นอนครับล้านเปอร์เซ็นต์ละมื้อนี้
ไม่มากนะคะท่านสุริชัยภาพนะคะท่านเป็นอาสารวัตรกำนันตำบลนากลางค่ะ
คันแอมส่ำนี้นี่คนได้บ่เกินเจ็ดพัน
ท้ายรายการด้วยท่านผู้ใหญ่แสนสวยท่านผู้ใหญ่ทองคำม้วนสูงเนินนะคะท่านผู้ใหญ่หมู่เจ็ดตำบลนากลางของเรานะคะค่ะตอนนี้ก็แนะนำแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ขึ้นมา
ครับ หกพันเจ็ดพันน่าสิเต็มแล้ว อือฮึ ตอนนี้สามคือที่ไปสี่แล้วล่ะพี่น้อง
บนเวทีทุกคนแล้วนะคะท่านพิธีกรนะคะท่าน
ผมเบิ่งอะ ครับ
ลำดับต่อไปนะคะก่อนที่พวกพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาในวันนี้จะได้ม่วนซื่นโฮเซลหน้าเวทีเต้นนางห้างนะคะเนาะจะได้ให้ท่านประธานในพิธีท่านรักชาติสิริวัฒนศักดิ์ท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาได้เปิดเป็นพิธีก่อนนะคะเชิญค่ะเชิญท่านรักชาติค่ะ
อืม เอ่อ พี่น้องเอ้ย
ขอบคุณครับ
คนกำลังเฮ็ดบุญกันอยู่ครับ
นายกกิ่งกาชาตินะครับ
ทยอยเข้ามาเข้ามาเรื่อยๆพี่น้อง
นายกบริหารส่วนตำบลนากลาง ท่าน
เลยบ่ได้พาไปเบิ่งหม้องจอดรถจักอยู่หม้องใดบุ
สิริ สมบูรณ์ศรีวัฒน์
ผมก็บ่ได้ย่างออกไปข้างหน้าเลยพี่น้อง
ท่านรองนายกทั้งสองท่าน ท่านเลขานายก ท่านคณะท่านประธานสภาท่านรองประธานสภาและคณะสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลนากลางทุกท่าน
สุดยอดเลยครับ
ท่านผู้ใหญ่บ้านทุกท่านท่านอาวุโสทุกท่าน
อ่า
ตลอดจน แพทย์สารวัตรนะครับ
เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องครับ
แล้วก็
ให้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจครับสำรวจ
ท่านประธานบริษัทบ้านยางทั้งสองท่าน
ดีแล้วครับ แบบนี้แหละครับ ให้ความร่วมมือ
พี่น้องก็ลืมไปครับทุกที ทุกทีผอกิจจาจะเป็นพิธีกรแต่ว่าวันนี้ครับมีตำแหน่งใหม่นะครับตอนนี้เป็นรองนายกกิ่งกาชาดอำเภอสูงเนินครับ
ว้ายพี่น้องเอ้ย
ยินดีด้วยค่ะ
สิมีหม้องอยู่บ่น่ะ
ขอเสียงปรบมือนะคะค่ะ
วันนี้นะครับผมมากับ
เอา ก็ให้พี่น้อง
สวประจำบ้านนะครับ
ให้
คุณประกายมาศสิริวศักดิ์นะครับ
อ่ายูทูบเบอร์ที่เพิ่นอยู่ยาม
จะได้รู้ว่าไปหลายทีเพราะไว้ก่อน
ดึกๆดื่นๆที่เพิ่นอยู่หน้ามิกถ่ายให้เบิ่งครับ
เมื่อก่อนมาแต่คนเดียว
แต่คนนี่ผมว่าอาญะละ
เดี๋ยวนี้ต้องเปิดเผยประชาชน
ล้านเปอร์เซ็นต์แล้วครับเนี่ยตอนนี้
ครับก็พี่น้องชาว
ห้าหกพันเนี่ยผมว่าใบหลังละ
บ้านนากลางและใกล้เคียงที่เคารพ
หลังแล้วครับตอนนี้ เพราะว่ามันบ่ขาดเลยอะ
ตลอดจนเอฟ ซี ของแท้นะครับของ
ครับ
สาวน้อยบ้านแพงนะครับก็ได้ติดตามนะครับ
มาเอาบุญนำกันครับพี่น้องครับ
คณะหมอลำที่ถือว่า
ได้ม่วนพร้อมสนุกสนานได้บุญพร้อมครับ
วันนี้นั้น ก้องฟ้าเมืองไทยนะครับได้ติดตามมาร่วมนะครับให้กำลังใจและมาร่วมชม
โอ้ผู้สาวก็หลายเด้อวัยรุ่นเลย
ในค่ำคืนนี้ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับทุกท่าน
ผู้ใดกำลังคิด อยู่นี่ฟ้าวตัดสินใจเด้อมาด่วนๆเด้อ
นอกจากทุกท่านนั้น จะได้มาชม หมอลำกันแล้วนะครับ
เสียใจเด้อ
ผมเชื่อมั่นว่า พวกเราทุกคนนั้นจะได้มีโอกาส ได้ทำบุญนะครับที่วัดนากลาง ซึ่งที่วัดนี้นะครับ
งานบุญพี่น้องผู้ใดก็อยากมาครับ
มี ท่านเจ้าคุณวิสารธรรมกิจนะครับ
ได้บุญพร้อมครับม่วนพร้อมครับ
อดีต ท่าน รองเจ้าคณะ
ได้ความสุขความสนุกสนานกลับไปได้บุญพร้อมพี่น้อง
อำเภอวีรศักดิ์นะครับ ท่านนั้นวันนี้นะครับถือได้ว่า
อื ม
เป็นเกจิอาจารย์นะครับที่พวกเรา ชาวบ้านนากลางชาวตำบลสูงเนิน
โอ้สะอ่อนพี่น้องนากลางว่ะ
ตลอดจนชาวโคราชนะครับ
สุดยอดเลยครับ
ให้ความเคารพให้การสักการะท่านมาโดยตลอด
บ้านเราเป็นโซนลาวอีหลีติหรือเพิ่น
ในขณะเดียวกันสิ่งหนึ่งที่พวกเราได้เห็นก็คือว่า
จั่งใดเนี่ยผมยังงงๆอยู่
ตลอดระยะเวลาที่ท่านนั้นนะครับได้ดำเนินการ
หรือว่าเป็น บุญประจำปีเพิ่นคนหลายๆจั่งซี้
นำพาพวกเราศิษยานุศิษย์นะครับในการปฏิบัติธรรม
จั่งใดพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใด
ในการร่วมกันในทางศีลธรรม
รู้เรื่อง อธิบายให้ฟังหน่อยเด้อครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางสงฆ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศาสนานะครับหรือเรื่องกิจกรรมต่างๆ
เห็นเพิ่นตั้งแต่มาปูสาดแต่มื้อเว็นผมยังตะลึงอยู่ป๊าด
พวกเราศิษยานุศิษย์นั้นนะครับได้ดำเนินการตามรอยนะครับตามแนวเสด็จมา
อิหยัง เวทีมาตั้งจั่งใดสาดคือมาปูเต็มแล้วอะเนาะ
ลงของท่านมาโดยตลอด และขณะเดียวกันเราก็ได้เห็นนะครับว่า
ครับ
วันนี้นั้นวัดนากลางได้มีการพัฒนา
อ๋อ พี่น้องเอ้ย
อย่างต่อเนื่อง
ครับ
ศาสนสถานนะครับไม่ว่าจะเป็นศาลา
บ่กล้าย่างไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าคนหลายส่ำใดแล้วเนี่ยแต่หลายแล้วครับหลายแล้วล่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นโบสถ์หรือเป็นอะไรต่างๆนะครับที่อยู่บริเวณวัด
ผมว่าตอนนี้
ตลอดจน
ระยะสี่พันเอาไว้หลังละสี่พัน
ที่ไม่เกี่ยวข้องกับบ้านนากลางนะครับแม้แต่โรงเรียนแม้แต่หน่วยงานรพสตต่างๆหลวงพ่อนั้นนะครับได้มีความเมตตา
เดี๋ยววันนี้ผิดกฎกติกามารยาทครับ ต้องเพราะว่าบอสไว้ให้ถ่ายเวที
นะครับได้ นำปัจจัยที่พวกเรานั้นนะครับได้
ถ่ายหน้าเวที ครับเดี๋ยวผมมาถ่ายหน้าประตูให้พี่น้องเบิ่ง
มาร่วมทำบุญกันนั้น ท่านก็ได้เอาไปช่วยทำนุบำรุงทำให้วันนี้นั้นที่ตำบลนากลางของเรานั้นนะครับได้มีการพัฒนานะคืรับจนกระทั่งวันนี้
<laughs> อ ม น้องเอ้ย
เป็นบ้านนานะครับมหานคร สมดังที่ ตำบลนากลางนั้นวันนี้ มีโรงงานอุตสาหกรรมนะครับที่อยู่
อืม
และเป็นโรงงานนะครับที่มีขนาดเป็นอุตสาหกรรมที่ใหญ่โตที่สุดของจังหวัดนครราชสีมา
เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย เป็นตามีแฮง
ดังนั้นนะครับเมื่อที่นี่ มีที่สำหรับที่ให้พี่น้องประชาชนของเรานั้น
ผู้เฒ่าเด็กน้อยอิหยังก็มากันเบิด
ได้มีโอกาสได้มาทำงานกันอย่างมากมายสร้างรายได้
เห็นคือสิมีความสุขแท้ครับ โอ้คิดฮอดบ้าน
ให้แก่หลายๆครอบครัวนะครับทำให้มีรายได้กันในขณะเดียวกันอย่างที่บอกนะครับ
อ่าครับผมได้เวลาแล้วเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับขออนุญาตส่งงานบอสน้อยไว้ส่ำนี้ก่อน
ทำให้เกิดค้าขายกิจการนะครับ ผู้ที่อยู่ใกล้เคียงหรือผู้ที่อื่นไปลงทุนบ้างนั้นก็มีความสุข
พี่น้องต่อแถวกันอยู่พุ่นล่ะ อ๋อครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ที่มาอยู่ที่ตำบลนากลาง